สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีธนู เราจะเห็นได้ว่าราศีธนูเนี่ยมีดาวเยอะมากกลุ่ม นะคะต้นเดือนก็จะมีดาวเกตดาวเสาร์ดาวพลูโต กลางเดือนเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็คือดาวจันทร์ แต่ปลายเดือนเหลือดาวอาทิตย์กับดาวเกตแล้วก็พลูโตเพราะดาวย้ายหมดนะคะดาวที่ย้ายเนี่ยวันที่ 4 ก็ดาวเสาร์ย้ายเข้าไปราศีมังกรร่วมกับดาวพฤหัส นะคะแล้วก็มีดาวพฤหัสที่ย้ายไปก่อนหน้านั้นหน่อย ดาวราหูก็ย้ายตั้งแต่เดือนกันยานะคะก็คือย้ายเข้าราศีพฤษเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ยก็อาจจะปลอดโปร่งขึ้นนะคะเนื่องจากดาวราหูเนี่ยออกไปนะคะไม่ได้ส่งกระแสละ แล้วก็ดาวเสาร์ก็ได้ย้ายในช่วงกลางเดือน ไม่ถึงกลางเดือนวันที่4เนี่ยนะคะก็ย้ายออกไปละ คนราศีธนูก็เริ่มปลอดโปร่งเริ่มดีขึ้น นะคะ แล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่า คิดอะไรแล้วก็ง่ายมีความเชื่อมั่นมากขึ้น นะคะในช่วงกลางเดือนนะคะ คนราศีธนูเนี่ย การเงินดี เริ่มจะมีรายได้อะไรที่เป็นช่องทางที่ ให้รายได้มั่นคงแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะต้องย้ำว่าค่อยเป็นค่อยไป จะช้าๆแต่ว่าอีกหน่อยจะมั่นคง คุณอย่าคาดหวังอะไรแบบรวดเร็ว แล้วได้อะไรแบบ ทีเดียวนะคะต้องค่อยๆต้องค่อยๆ ทีนี้ คนลัคนาราศี ธนูเนี่ยนะคะ การเงินจะดีแล้ว แต่เรื่อง ความใจร้อนความหงุดหงิดเนี่ยต้องระวังในครอบครัวนะคะในครอบครัว ไม่ได้ย้ำที่แฟนนะคะแต่หมายถึงว่าในครอบครัวญาติพี่น้อง ระวังการขัดแย้ง การพูดจาไม่เข้าหู การไปหงุดหงิดกับพ่อแม่เนี่ย เราต้องละเว้นหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะบาปกรรมอันนี้ต้องงดเว้นหน่อย ส่วนเรื่องความรัก อะไรเนี่ยนะคะจะเริ่มพัฒนาดีขึ้น ความสัมพันธ์นะคะจะดีขึ้นจากทุกทีเคยหงุดหงิดกับคู่เคยแบบ รู้สึกหมางเมินก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะอันนี้คือลักษณะของคนลัคนาราศีธนู 7 8 9 10 การงานก็ยังดีอยู่นะคะคนราศีธนูเนี่ยเขางานไม่ขาดนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีงานงานเขาเนี่ยมีได้เรื่อยๆเลยเขาจะพยายาม หางานหาอะไรทำตลอดนะคะแล้วก็เป็นคนคิดมากด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะคิดมาก ทำอะไรก็ระมัดระวังไปหมดระแวงคิดมากเลยทำให้บางทีก็ เครียด ทั้งๆที่ว่าพอผลออกมาอ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นอย่างที่เราเครียด ก็เสียเวลาเปล่านะคะเพราะฉะนั้นปล่อยวาง ทำใจให้ดีนะคะข้อควรระวังก็คือระวังขัดแย้งในครอบครัวในครอบครัวนี่คือในญาติพี่น้องนะคะครอบครัวญาติพี่น้อง แล้วก็ระวังที่จะต้อง เรื่อง การซ่อมแซมบ้านการซ่อมแซม รถอะไรเงี้ยต้องดูนะคะเพราะอาจจะมีอะไร ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน อาจจะได้ซ่อมได้อะไรโดยที่ บางทีก็ไม่ได้คาดฝันหรือว่าบางทีก็เห็นมานานละเพิ่งตัดสินใจที่จะทำอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรก็จะเสียเงินกับเรื่องตรงนี้ก็เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ ด้านอื่นถือว่าโอเคนะคะคนราศีธนูดวงก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ เจอสถานการณ์โควิด แล้วก็ยัง เจอสถานการณ์ที่ดวงดาวย้ายกัน แล้วก็ บางท่านก็กระทบกระเทือนอย่างแรงเนี่ยนะคะคือจะมีเหตุการณ์อะไรในชีวิต ขึ้นมานะคะได้เพราะฉะนั้นก็ให้มีสติในการดำรงชีวิตทุกๆท่านหมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนั่งภาวนานะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ